สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับคุณครูพัฒน์อีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูพัฒน์ก็จะพานักเรียนไปขึ้นหน่วยที่ 2 เรื่องการบวกจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะไปเรียนรู้ในเรื่องของการบวกจำนวนนับ โดยใช้ตารางหลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยค่ะ เราไปดูกันเลย ค่ะ จากภาพนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรเอ่ย ค่ะ สตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ เอ๊ะนักเรียนบอกคุณครูพัฒน์ได้ไหมคะว่าสตรอเบอรี่ที่นักเรียนเห็นมีทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย ค่ะ สตรอเบอรี่ที่นักเรียนเห็นนะคะ มีทั้งหมด 245 ลูกนั่นเองค่ะ และถ้าคุณครูพัฒน์เพิ่มมาอีกตะกร้าหนึ่ง นักเรียนบอกคุณครูพัฒน์ได้ไหมคะว่าเราจะมีสตรอเบอรี่ทั้งหมดกี่ลูก เอ๊ะ อีกตะกร้าหนึ่งมีทั้งหมดกี่ลูกคะ 53 ลูกใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนสามารถบอกคุณครูพัฒน์ได้ไหมคะว่าถ้าเรานำสตรอเบอรี่ทั้งสองตะกร้ามารวมกัน เราจะมีสตรอเบอรี่ทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย นักเรียนยังไม่ทราบใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูวิธีคิดกันเลยค่ะ ค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะคะ จะได้เป็น 245 บวก 53 เท่ากับช่องว่าง เอ๊ะจากคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของการบวกโดยใช้เส้นจำนวนใช่ไหมคะ วันนี้นะคะคุณครูพัฒน์ก็จะมาสอนนักเรียน โดยใช้การบวกจากตารางหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย โดยเราจะมาใส่ตารางในจำนวนแรกกันเลยนะคะ 245 เอ๊ะเราจะใส่ตารางหลักร้อยได้อย่างไรเอ่ย ค่ะ เราจะมีตารางหลักร้อยทั้งหมด 2 อันใช่ไหมคะ และหลักสิบล่ะคะ เราจะมีตารางหลักสิบทั้งหมดกี่อันเอ่ย ถูกต้องค่ะ เราจะมีตารางหลักสิบทั้งหมด 4 อัน และตารางหลักหน่วยล่ะคะ เราจะมีทั้งหมดกี่อัน ถูกต้องค่ะ เราก็จะมีตารางหลักหน่วยทั้งหมด 5 อันนั่นเอง เรามาดูจำนวนถัดไปกันเลยนะคะ 53 เอ๊ะเราจะใส่ตารางหลักยังไงดีคะ ถูกต้องค่ะ เราก็จะมีตารางหลักสิบทั้งหมด 5 อันนั่นเองค่ะ และหลักหน่วยล่ะคะ เราจะมีกี่อันเอ่ย ค่ะ หลักหน่วยเราก็จะมีทั้งหมด 3 อันนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ตารางครบแล้ว เราจะทำยังไงกันต่อดีคะ ถูกต้องค่ะ เราก็จะนำตารางทั้งสองอันมารวมกันนั่นเอง นักเรียนลองนำมารวมกันสิคะว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่อันเอ่ย ค่ะ เมื่อเรานำตารางมารวมกันนะคะ เราก็จะได้ตารางหลักร้อยทั้งหมด 2 อัน ตารางหลักสิบทั้งหมด 9 อัน และตารางหลักหน่วยทั้งหมด 8 อันนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียน ดังนั้นนะคะ เมื่อเรานำตารางหลักร้อย หลักหน่วย และหลักสิบทั้ง 2 รูปนะคะ มารวมกัน เราก็จะได้สตรอเบอรี่ทั้งหมด 298 ผลนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยนะคะ 263 บวก 352 เท่ากับช่องว่าง เอ๊ะ นักเรียนจะสร้างตารางหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย จากจำนวนนับแรกได้อย่างไรเอ่ย ค่ะจำนวนนับแรกนะคะ 263 เอ๊ะ เราจะใช้ตารางหลักร้อยทั้งหมดกี่แผ่นดีคะ ถูกต้องค่ะ เราจะใช้ตารางหลักร้อยทั้งหมด 2 แผ่น และตารางหลักสิบล่ะคะ เราจะใช้ทั้งหมดกี่แผ่นเอ่ย ค่ะ เราจะใช้ตารางหลักสิบทั้งหมด 6 แผ่นค่ะ และตารางหลักหน่วยล่ะคะ นักเรียนจะใช้กี่แผ่นเอ่ย ค่ะ ตารางหลักหน่วยนะคะ เราจะใช้ด้วยกัน 3 แผ่นนั่นเองค่ะ และจำนวนถัดไปล่ะคะ 352 เอ๊ะ เราจะใช้ตารางหลักร้อยทั้งหมดกี่แผ่นดีคะ ถูกต้องค่ะ เราจะใช้ตารางหลักร้อยทั้งหมด 3 แผ่นด้วยกัน และตารางหลักสิบล่ะคะ เราจะใช้ทั้งหมดกี่แผ่นดีคะ ถูกต้องค่ะ เราจะใช้ตารางหลักสิบทั้งหมด 5 แผ่นด้วยกัน และตารางหลักหน่วยล่ะคะ เราจะใช้กี่แผ่นเอ่ย ค่ะ ตารางหลักหน่วยนะคะ เราก็จะใช้ 2 แผ่นด้วยกัน จากนั้นนะคะ นักเรียนสามารถบอกคุณครูพัฒน์ได้ไหมคะว่า เราจะนำตารางเหล่านี้ไปทำอะไรกันเอ่ย ถูกต้องค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนะคะนำตารางทั้งสองจำนวนนับนะคะ ไปรวมกัน เอ๊ะนักเรียนลองนับดูสิคะว่า เราจะได้ตารางหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยทั้งหมดกี่แผ่นเอ่ย ค่ะ เราก็ไปดูกันเลย คุณครูพัฒน์นะคะ จะได้ตารางหลักร้อยทั้งหมด 6 แผ่นด้วยกันค่ะ ส่วนตารางหลักสิบนะคะ ได้ 1 แผ่นและตารางหลักหน่วยได้ทั้งหมด 5 แผ่นด้วยกันค่ะ นักเรียนทุกคนได้เหมือนคุณครูพัฒน์ไหมคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการบวกนะคะจำนวนนับไม่เกิน 1,000 โดยใช้ตารางหลักเลขนะคะ ซึ่งเราก็จะนำตารางหลักเลขของจำนวนนับทั้ง2จำนวนไปรวมกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นผลบวกของจำนวนนับที่ได้นะคะ ก็จะเท่ากับผลรวมของตารางของจำนวนนับทั้งสองจำนวนรวมกันนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพัฒน์ขอตัวลานักเรียนทุกคนไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย